หมาทำอะไรอ่ะ
ขัดเชื้อราตามซอกผนัง
ไหนเนี่ย
นี่ไง เชื้อราดำๆนี่ไง
หูขาวอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยคือเชื้อราที่เกิดตามซอกของผนังกระเบื้อง ยายเลิกใช้สิ่งนี้มานานแล้ว ตอนนี้ยายใช้หนึ่งไฮโดรเจน สองสบู่เหลว สามเบกกิ้งโซดา เริ่มด้วยตวงไฮโดรเจนครึ่งแก้ว ตามด้วยเบกกิ้งโซดาสามช้อนโต๊ะ และสบู่เหลวหนึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน พอผสมเข้ากันแล้วจะเป็นแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเทลงขวด แล้วปิดขวดด้วยฝาที่เจาะรูไว้ แล้วนำมาฉีดรถแถวที่มีเชื้อรา แล้วทิ้งไว้แบบนี้สิบนาที เมื่อได้เวลาแล้วนำแปรงมาขัดตามร่อง แล้วนำน้ำมาราดอีกทีหนึ่ง